โอเค auto ไปสักสิบก่อน โอ้ อะไรวะเนี่ย โบนัส สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับช่องเหมียวเหมียวสล็อตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมโรม่าของค่ายโจ๊กเกอร์นั่นเองค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าช่วงนี้โจ๊กเกอร์กำลังมาเลยนะทุกคน ปะ เรามีทุนนะคะทั้งหมด แปดร้อยกว่าบาทนะคะ เราจะ bid สัก สิบละกัน มา โอ้ย องุ่นเข้า โอ้โห อืม โล่มา ช่วงนี้นะคะ ที จี สำหรับเหมียวเหมียวเนี่ย ถือว่าแบบแตกยากมาก ไม่รู้เป็นไรนะ แต่แตกยากจริง ปะ โอเค auto ไปสักสิบก่อน โอ้ อะไรวะเนี่ย โบนัสเข้าเฉย เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า โจ๊กเกอร์ โอ้โห click to start มา โอ้โห ได้โล่อะ อยากฟันสิงโตอะครับ อยากฟันสิงโตครับ มา นี่ต้องกลางแล้วล่ะ อือหือ โอ้โห หลบได้ กลางเหรอ กลางอีกรอบหนึ่งไหม อือหือ โล่ มา ไป โอ้โห โล่ เฮ้ย โล่ใหญ่ โล่ใหญ่ โอ้โห โห สมแล้วที่เป็นโจ๊กเกอร์นะ โอ้โห มา อยู่ๆก็ได้ฟันสิงโตเลย โอ้โห เอาแจกันมา อีโล่ได้อีก โอ้โห ทั้งโล่ทั้งดาบ เอาไปกินข้าวครับ อุ๊ย ดาบ เออ หู หัวมังกรถ้าเข้านะ ถ้าเข้านะ บอกเลยสวย อือหือ เสียดายนะ โอ้โห วินสอง เอาเหอะ น่ะ สวยดิ โอ้โห เจ็ดสิบบาท องุ่น เอา โอ้โห โอ้โห <laughs> โอเค มา เอาโล่ออก โล่ไม่ได้ฮะ อ้าว โล่มา โล่ ยังได้อยู่ โอ้โห อีกสองรอบมา อีกสองรอบมา โอ้โห เสียดายโบนัสนะ อือหือ โอ้โห มารอบสุดท้าย โอ้โห โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ได้ฟันสิงโตนะทุกคน โอ้ สุดยอด เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย